อุ่นนะคะ มาดูเนื้อกัน ไป เสียงนะคะ ฟังเสียงความกรอบ กรอบมากเลย เราลองชิม อืม อืม อร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะเราจะมารีวิวนะคะ ตัวแป้งชุบกล้วยแขกของโลโบนะคะ ไม่ได้มีค่าโฆษณาใดๆนะ แต่แค่อยากรู้ว่าถ้าเราใช้ตัวแป้งสำเร็จรูปแบบนี้กล้วยทอดของเรามันจะออกมาเป็นยังไง เขาบอกว่าให้เราผสมน้ำหกช้อนโต๊ะกับตัวแป้งเนี่ยซองหนึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็ใช้กล้วยแค่สี่ลูกแค่นั้นเองมา ไปค่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปผสมแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งกระทะรอทอดเลยด้วยไฟอ่อนไว้ก่อนเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา เพราะดูแล้วผสมแป้งน่าจะไม่นาน ก็ใส่น้ำมันลงไป พอประมาณนะคะ อันนี้ใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ที่นี่หาน้ำมันปาล์มยากค่ะ ใช้น้ำมันถั่วเหลืองแทน ในการทอดได้ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ นี่พอละ นี้ เดี๋ยวเราจะตั้งเขาไว้แบบนี้นะคะ ให้ตัวน้ำมันของเราร้อน พร้อมทอดเลย ผสมแป้งกันค่ะ มาค่ะ เรามาผสมแป้งกัน ก็เริ่มจากการเทแป้งนะคะ ตัวโลโบเนี่ยลงไปแยกตักก่อน เทลงไปเลย กี่กรัมเนี่ย อ๋อ แปดสิบห้ากรัม ขั้นตอนต่อไปก็นำน้ำนะคะ ไปใส่ อันนี้จะตวงซักเจ็ดสิบห้านะคะ พอเขาบอกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ มิลลิลิตร เราก็ตวง เจ็ดสิบห้า ก่อน ค่อยๆทยอยใส่ลงไปเนาะ คน อันนี้เป็นน้ำเย็นจัดนะคะ เป็นน้ำเย็นที่เพิ่งออกมาจากตู้เย็นเลย ไหม เหมือนมันจะไม่ค่อยข้นเลยค่ะ ถึงจะใส่น้ำเยอะไป ไม่นะ กำลังดี เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็นำกล้วยค่ะ มาสี่ลูก ก็จะตัดกล้วยนะคะ หั่นแบบนี้เลย หั่นสามก็พอค่ะ เพราะกล้วยลูกไม่ใหญ่มาก ล้างมือแล้วนะคะ ลงไปขยำได้เลย ดูสิ เหมือนมันจะใส่ไหม ได้กลิ่น ได้กลิ่นของถั่วนะคะ โอ้ไม่ใส่หรอก กำลังดี ก็ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลงทอดกันค่ะ เวลาทอดก็พยายามชุบแป้งให้ได้มากที่สุดนะคะ ปั๊บ จัดการลงไปน้องหนึ่ง ได้อยู่นะ
ระหว่างที่เราทอดนะคะ เราก็จะใช้ตะเกียบค่อยๆแซะนะคะ ด้านล่างออกแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องแซะแรงนะคะ แค่ให้เขาหลุดเอง เขาก็จะมีติดบ้างแต่ไม่มากนะคะ ก็แซะเบาๆก็พอค่ะ ให้เรานะคะทอดด้วยไฟกลางแบบแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ เอ่อ พอเขาเปลี่ยนสีเนี่ยรับรองแน่นอนค่ะว่าเขาสุกแล้ว ให้เรานะคะเร่งไฟเป็นไฟแรงเลย แรงสุดเลยนะคะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วิเพื่อไล่น้ำมันออก เขาจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ แล้วก็ใช้ตัวที่คีบหรือตะเกียบอะไรที่เราใช้อยู่เนี่ย เขี่ยเขี่ยเขี่ยนะคะ ให้เขาได้ความร้อนทั่วๆ จากนั้นก็ ตักตัวกล้วยทอดของเราออกแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ พอเรานะคะพักกล้วยทอดของเราให้สะเด็ดน้ำมันดีแล้วก็นี่ค่ะ จัดเสิร์ฟกันได้เลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ
อันนี้ยังร้อนอยู่ เดี๋ยว ขอชิมกระทะแรกก่อนแล้วกันนะคะ จริงๆแอบชิมไปบ้างแล้วแหละ เพราะอดใจไม่ไหว <laughs> อันนี้ยังอุ่นๆนะคะ มาดูเนื้อกัน ไป เสียงนะคะ ฟังเสียงความกรอบ กรอบมากเลย เราลองชิม อืม อืม อร่อยมากค่ะ มันจะได้กลิ่นของงา แล้วก็ถั่วลิสงคั่ว ไม่ใช่ถั่วลิสงคั่วเลย ได้กลิ่นของถั่วลิสง แบบอร่อยมาก แล้วตัวกล้วย ก็ห่ามๆแบบนี้ไม่สุกมากนะคะ คือมันกำลังดีเลย สำหรับเรานะ เราว่า โลโบทำดีมากๆเลยสำหรับตัว กล้วยทอดเนี่ย อร่อยมากจริงๆ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะ แนะนำเลยค่ะ ถ้าใครอยากทานกล้วยทอดเนาะ ก็ซื้อหนึ่งซอง แล้วก็ตามสูตรที่เขาเขียนไว้ให้เลยนะคะ ไม่ได้โฆษณาใดๆนะ <laughs> เพียงแต่ว่ามันแนะนำกันเฉยๆว่า เอ้ย มันอร่อยจริงๆ มันดีมากๆเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ